ดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนนะคะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวและครูทุกท่านนะคะ แล้วก็ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้มีโอกาสไม่มีอุปสรรคได้ส่งการบ้าน แนะนำตัวเองนะคะ ชื่ออัญชลีโสภานะคะ อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เป็นนักศึกษาอารยปัญญาตรีปีที่1นะคะ แล้วก็ หลักสูตร 6 เดือนด้วยค่ะ ก็วันนี้ ก็จะมาส่งการบ้านเรื่อง อยู่อย่างไรให้รอดพ้นสถานการณ์โควิดนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องทุกข์หายฉับพลันด้วยค่ะ ก็เหตุเกิดเมื่อวันที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ว่าจะส่งการบ้านตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว แต่ไม่ได้ส่งนะคะ ว่าจะพิมพ์ก็ไม่ได้พิมพ์นะคะ ยุ่งมากเลยนะคะ แล้วก็ หลานสาวติด หลานสาวเขาได้ไปรับเชื้อมาแล้วก็ มาตรวจรู้ผลวันที่ 18 นะคะ 18 เดือนกุมภาพันธ์ ทีนี้เราก็มีความรู้สึกกลัวกังวลนะคะ ในขณะนั้นนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนพาหลานสาวไปหาหมอนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองได้ใกล้ชิดกับหลานนะคะ แล้วก็ วันนั้นก็ มีประชุมด้วย แล้วก็มีอาการเครียดเยอะด้วย พอไปนั่งรอผลรออะไรนะคะ นั่งรอผลแล้วก็พอรู้ว่าหลานสาวติด ตัวเองก็รู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมาเลยอะค่ะ ทั้งด้วยสภาวะตัวเองตอนนั้นที่ว่าเครียดกับงานด้วยนะคะ ก็ร้อนมีรู้สึกอาการร้อนขึ้นมา แล้วก็ได้มา เก็บเสื้อผ้าให้หลาน เพราะว่าหลานจะต้อง ไปกักตัวที่โรงพยาบาลนะคะ ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล ก็รู้สึกร้อนเจ็บคอนะคะ เจ็บคอขึ้นมาแล้วก็ร้อนในตัวขึ้นมา ก็ตัวนี้ก็พอดี มีน้ำสกัดพลังศิลป์อยู่นะคะ มีอยู่ขวดครึ่ง ก็ได้นำไปให้หลานขวดนึงนะคะ แล้วก็ตัวเองก็ ทานไปเลย ตอนนั้นทาน2 ครั้งนะคะ ครึ่งขวดนะคะ ขวดขนาดกลางนะคะ หมดไปเลยนะคะ ในวันนั้นเลยนะคะ แล้วก็ส่วนการรักษาของหลานก็ตอนนั้นกังวลมากนะคะ ก็เลยโทรไปปรึกษาพี่นกเรือนแก้วนะคะ ก็ทำน้ำสกัดด้วย แล้วก็โทรไปปรึกษาพี่ด้วย กลัวว่าเราจะควบคุมไม่อยู่ แล้วทีนี้คุณแม่ก็ได้ไปสัมผัสตัวหลานด้วย เพราะว่าหลานไม่สบายแม่ก็เอามือไปอังที่หน้าผากนะคะ ก็ได้สัมผัสด้วยก็เลยกลัวตรงนี้มากนะคะ กลัวจะว่า จะติดเชื้อกันทั้งบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ส่วนหลานก็ได้ใช้ก็ได้ให้น้ำมันเขียวเข้าไปด้วยค่ะ พอดีน้ำมันเขียวเรา มีติดบ้านอยู่อะค่ะก็เลยให้หลานไปขวดนึงก็เขาก็บอกว่าเขาแน่นหน้าอก เขาแน่นหน้าอกเขาหายใจไม่สะดวกนะคะ ก็ให้เขาเอาใส่มือแล้วก็สูดดมเข้าไปอะค่ะสูดดมเข้าไปแล้วก็เขามีอาการเจ็บคอด้วยก็ให้ทาที่คอนะคะใช้น้ำมันเขียวก็แนะนำเขาอย่างนี้ค่ะ ก็ รอดปลอดภัยมาได้ค่ะ ก็ดีปลอดภัยกันหมดทุกคน ส่วนที่บ้านก็จะให้ทานฟ้าทลายโจร จะมีฟ้าทลายโจรอยู่ก็จะให้ทานดักไว้แล้วก็ตัวเองก็จะรีบทำน้ำสกัดต้องให้คนในครอบครัวได้ทานหมดทุกคนนะคะ ก็ผลก็ออกมาก็ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะเรื่องนึงตอนที่มีสภาวะตอนนั้น เหตุการณ์โควิดนะคะเราก็ทำน้ำสกัดไปแล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับอาหารการกินก็ทั้งทางอาหาร ส่งให้หลานทานด้วยแล้วก็แนะนำเขาที่แรกเขาบอกว่า เขาเรียกแม่นะคะเป็นหลานแต่ว่าเขาเรียกแม่เขาบอกแม่ ไปทำกับข้าวมาให้กินเลยเขาว่างี้ไปเอาหมูทอดนะเขาบอกงี้ค่ะเขาอยากทานหมูทอดก็เลยว่างดเลยตัวเองเจ็บคอด้วยแล้วก็ห้ามทานหมูพวกอาหารทอดพวกหวานพวกอะไรอย่างเงี้ยให้งดก็ว่าอย่างนี้เนาะเขาก็รับทราบเขาก็ทำตามทีนี้เราก็เลย เราทานอาหารเจแล้วอะค่ะเราทานอาหารเจเราทานพวกผักพวกอะไรแล้วเงี้ยค่ะก็เลยแนะนำหลานให้เขาทานก็โอเคทำอาหารเจไปให้เขาทั้งที่เขายังไม่เคยทานนะคะพวก อาหารแปรรูปนะคะไม่ใช่อาหารสดเป็น ปลา เป็นปลาจืดพวกปลาจืดปลาเค็มพวกนี้ค่ะจะมีติดบ้านไว้อะค่ะเพราะว่าลูกชายเขาจะทานด้วยเขาจะชอบทานพวกนี้ค่ะแต่ส่วนเราก็จะติดมาทางของอาหารพวทแล้วอะค่ะพวกนั้นจะไม่ค่อยทานเท่าไหร่อะค่ะ ก็ ทำไปให้เขาทานเขาก็โอเคเขาก็ทานทีนี้ก็ผลตอบรับมาทั้งน้ำสกัดเขาก็โอเคเขาบอกว่าแม่ทานแล้วรู้สึกดีเขาก็อยากจะทานอีกนะคะแล้วก็ส่วนอาหารที่เราทำไปให้เขาก็ชอบนะคะเขาชอบเขาอยากให้ทำไป ทำอาหารนะคะทำอาหารแล้วทีนี้เราก็รู้สึกปวดแขนขึ้นมานะคะ ปวดแขนขึ้นมาก็รู้สึกรำคาญนะคะแบบมันปวดพอแต่รำคาญนะคะก็เลยรำคาญก็เลยบอกว่า ปวดได้ก็หายได้อะไรเงี้ยค่ะวางใจแล้วก็พูดกับเขาไปอย่างนี้ ก็ พอพูดไปอย่างนี้ได้ประมาณสัก1 นาทีก็รู้สึกเลอขึ้นมาค่ะเลอเอิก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 มา3 ครั้งแล้วเขาก็หายไปเขาก็ไม่มีอาการปวดละทีนี้ แป๊บหนึ่งก็มาจิ๊บจิ๊บจิ๊บที่ท้องอีกอะค่ะมีอาการรู้สึกจิ๊บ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 ตะหงิดตะหงิดที่ท้อง แล้วก็ทำใจเหมือนเดิมอะค่ะไม่สนใจมันก็หายไปอะค่ะพอเราทำกับข้าวไปทีนี้พอทำกับข้าวเสร็จ มันรู้สึกระคายที่ตานะคะรู้สึกระคันระคายที่ตาเหมือนก็มีอะไรไปเข้าตาอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยใช้มือขยี้ขยี้ไป2 ครั้ง ไม่ถึง5 นาทีค่ะตาแดงตาบวมขึ้นมา ก็คิดในใจอะไรอีกเนาะ ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นอีกไม่รู้ จะให้เราได้ลองอะไรอีกพอดี ก็ตอนที่ทำน้ำสกัดนะคะก็ทบทวนตัวเองด้วยอะค่ะว่า ทำไมมาเกิดกับครอบครัวเราทั้งที่ว่า คนที่หลานสาวไปรับเชื้อมาน่ะเขาเป็นร้านค้านะคะเป็นลูกสาวร้านค้า แล้วก็แม่ของร้านค้าก็ติดด้วยอะค่ะก็เลยว่าเขาใกล้ชิดคนเยอะแยะมากมายแต่มันมาเกิดขึ้นกับครอบครัวเราก็เลยคิดไปก็เลยว่าสงสัยว่าเราถ้าเกิดว่าคนอื่นเป็นเราอาจจะไม่ได้ใช้ หลักสูตรแพทย์วิถีธรรมที่เราเรียนมาเราอาจจะไม่ได้เผยแพร่ออกไปอะไรเงี้ยคนอื่นเป็นเราแนะนำเขาไม่ทำตามเราก็คงจะนิ่งเฉยแต่ว่า ถ้าเป็นครอบครัวเราเป็นเองเราต้องใช้แบบ หลักสูตรที่เราเรียนมาเต็มที่อะไรประมาณนี้ค่ะก็วางใจตรงนั้นแล้วพอเหตุการณ์มาตัวเองมีการคันตาเจ็บตาขึ้นมานะคะ ก็เลย อะไรอีกเนาะจะให้เราพิสูจน์อะไรอีกอะไรประมาณนี้ค่ะก็วางใจก็นึกถึงได้ ที่ว่าอาจารย์บอกว่าเอาน้ำปัสสาวะหยอดตานะคะก็เลยสงสัยตัวนี้แน่เลยเพราะว่าเรายังไม่ยอมทำ ก็ปกติการใช้น้ำปัสสาวะก็จะ ตอนนี้ก็จะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะทานทุกวันนะคะ ทานทุกวันแล้วก็ เคยใช้แบบมีรู้สึกร้อนหัวนะคะรู้สึกร้อนปวดหัวก็จะเอามาชโลมหัวแล้วก็จะมีตอนนั้นที่ว่าหน้าหนาวค่ะอากาศเย็นๆมากๆหน้ามันแห้งก็จะเอามาทาหน้านะคะ ที่ใช้น้ำปัสสาวะอยู่อะค่ะ ก็ได้ผลดีนะคะก็วันนั้นก็เลยวางใจแล้วก็เอา น้ำปัสสาวะที่เป็นไอระเหยนะคะไอระเหยที่เกาะฝาถังนะคะ ก็เอามาหยอด เสร็จแล้วก็นอนตอนเช้าตื่นขึ้นมา ก็ยังมีอาการบวมอยู่ค่ะยังมีอาการบวมอาการเจ็บอยู่ อาจารย์เจ็บนิดๆนะคะแล้วก็ตรงใต้ตาน่ะใต้ตามันจะมีรอยช้ำนะคะคงจะเป็นช้ำที่เราขยี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ ที่แรกว่าจะไปหาหมอแต่ก็วางใจว่าเรา ลองทำตรงนี้ดีกว่า คงจะมีอะไรที่ ให้เราได้พิสูจน์อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันไม่เจ็บปวดมากมายอะไรนะคะก็เลยลอง เอา หยอดอยู่3 วันนะคะก็ กลับมาเป็นปกติอะค่ะ ตรงนี้นะคะเรื่องน้ำปัสสาวะนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเป็นการเรื่องการแพ้กิเลสนะคะ การแพ้กิเลสของตัวเองก็เกิดขึ้นเมื่อ3 วันที่แล้วอะค่ะ3 วันที่แล้วพอดีพ่อบ้านเขาไปซื้อขาหมูมานะคะซื้อขาหมูมาต้มยำ เราอะเป็นคนปรุงเป็นคนทำให้เขาเป็นคนทำให้เขาแล้วก็ให้เขาชิมเองนะคะเราก็ไม่ได้ทานไม่ได้อะไรแล้วทีนี้พอเขาทานเสร็จอะไรเสร็จ เราก็มันก็เหลืออยู่อะค่ะเราก็มีอาการหิวแล้วก็ไปเปิดตู้แล้วก็ไปเจอก็แพ้นะคะทานไปประมาณสักขีดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ ทานไปพอเราทานไปเสร็จเราก็คิดอยู่นะคะว่ามันผิดศีลแล้วเราก็แบบแพ้เขาอะแพ้กิเลสก็เลยทานไปอะค่ะพอทานไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะประมาณ 20-30 นาทีอะค่ะแล้วก็มีความรู้สึกปวดท้องเลยค่ะ ปวดท้อง แล้วก็พอเราไปเข้าห้องน้ำแล้วก็คิดสมน้ำหน้ามัน รู้แท้ๆว่าเราไม่ทานแล้วเราทานไม่ได้รู้ว่ามันเป็นพิษว่าเราทานไม่ได้แต่ก็ไปดื้อทานแล้วก็นึกย้อนไปนะคะนึกย้อนไปตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะคะเกิดอุบัติเหตุเมื่อเดือนพฤศจิกานะคะที่ว่าไปชนหมาตอนนั้นเราก็มีกิเลสนะคะอยากกินหมูนะคะเราก็ทานไปหน่อยนึงเหมือนกันนะคะแล้วก็มารอบที่สองก็เกิดกิเลสอยากกิน ดักแด้นะคะ เดือนธันวาวันที่20ธันวา วันที่10ธันวาค่ะได้รอบเดือนนึงพอดี ก็มา ตอนกินดักแด้นี่คือที่แรกไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าเกิดจากที่เราไปมีกิเลสอยากกินดักแด้นะคะพอเราทานไปเสร็จ เรารู้สึกเมื่อยรู้สึกล้าก็เลยจะไปเอนหลังหน่อยนึงแล้วทีนี้ เพื่อนเขามาบอกว่าไปเป็นเพื่อนหน่อยไป บอกบุญแจกซองผ้าป่านะคะเราก็ไปกับเขาแล้วเราซ้อนท้ายไปอะค่ะซ้อนท้ายมอไซค์เข้าไปไปเกิดอุบัติเหตุปรากฏว่าเขาไม่เป็นอะไรค่ะแต่ว่าเราเจ็บ ก็ตอนนั้นก็ยังนึกไม่ได้อะค่ะว่าเป็นเพราะตัวเองทานตัวนี้หรือเปล่ายังนึกไม่ได้ก็นึกหาว่าเวรกรรมอะไรอะไรประมาณนี้น่ะคงใช้วิบากกรรมไม่หมดมันเลยเจ็บอะไรประมาณนี้ค่ะพอได้3 วันประมาณ3 วันนึกขึ้นได้อ๋อเป็นที่ดักแด้แน่เลยพอมาเจอเหตุการณ์ตรงนี้ก็เลยพอมากินหมูเสร็จก็ปวดท้องเข้าห้องน้ำปวดท้องเข้าห้องน้ำเวลาที่เราถ่ายนะคะมันจะปวดท้องมากๆเลยก็นึกสมน้ำหน้าตัวเองอยู่ <laughs> ยังไม่เข็ดนะคะ เข็ดไหมทีนี้รอบนี้รอบที่3แล้วก็ว่างี้นึกในใจตัวเองนะคะ นึกในใจตัวเองว่าตัวเองนะคะเข็ดไหมทีนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
รู้นิดหน่อยไม่เปิดไมค์ค่ะ
โอเค อัญชลีก็เอาประโยชน์จากทุกสถานการณ์ได้อยู่นะคะ ค่ะ จำทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าเราก็เอามาเป็นประสบการณ์ที่จะไม่ทำอีกนะคะ เรื่องของการพรากชีวิตอื่นนะที่เขาเตือนเรานี่ยังเบาๆนะคะ ปวดท้องใช่ไหม แต่ว่าสัตว์เขาตายเลยนะคะ แล้วเราก็ไปมีส่วนในการที่ทำให้สัตว์ตายตรงนั้นอ่ะ โทษที่มันเกิดขึ้นนี่ถือว่าความเป็นคนดีของเรานะคะ เขาก็เลยเตือนเราเร็วนะคะ แล้วเราก็เอาคำเตือนเอาสัญญาณเตือนนั่นแหละมาปฏิบัติค่ะ ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ที่ได้เห็นว่าเราทำไม่ดีมาแล้วก็ได้เห็นผลนะคะ ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ มีพี่น้องจะเพิ่มไหมคะ ถ้าไม่เพิ่มนะคะ
ก
เราไปอ๋อเทิร์นออนค่ะ
็ เหตุการณ์
ขออภัยมองไม่ทัน
ค่ะออดว่า ค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็ทำให้เราเชื่อชัดในเรื่องของกรรมเนาะมันจะชัดเจนอย่างแจ่มแจ้งเลยว่า เราเบียดเบียนเขาเราก็ได้ถูกเบียดเบียนคืน มันชัดเจนมากเลยนะคะในเหตุการณ์ครั้งนี้ ก็จะได้เอาไปเป็นตัวที่จะทำให้เราเกิดความเกรงกลัวนะคะที่เราจะไปเบียดเบียนคนอื่นอีกต่อไปค่ะก็อนุโมทนานะคะสาธุค่ะ